หน้าเหลี่ยมๆหน้าเก๋ๆสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมกลับมาเล่นเกมอีกรอบนะครับหลังจากหายไปหลายเดือน เนื่องจากขี้เกียจแล้วก็งานเยอะด้วย วันนี้ผมจะมาเกรียนคน ยังไม่ได้ทำอะไรเลยกลายเป็นเศษขี้แล้ว รอบนี้มันต้องไม่เหมือนเดิมเซ วิ่งดิวะรออะไร วิ่งถ้ายังมีเท้า เกมนี้เป็นเกมที่ดีมาก ถึง เขามีเกมใหม่ด้วยนะทุกคน ไม่มีเครื่องบินถือว่าเทพนะ เครื่องบินถือว่าโคตรโกง ทุกคนเห็นไกลๆตรงนู้นหรือเปล่า มันมีชื่อว่าลาเต้ไม่ใส่นม เป็นรถถังที่โคตรบวมและตัวใหญ่มาก มันเล็งเราแล้ว มันเล็งเราแล้ว มันยังไม่อยากตาย แต่เรายังไม่เติม มีรหัสใหม่รหัสเก่าโดนเพื่อนเหลี่ยม นี่ เครื่องบินเยอรมัน พอดีพูดไม่ได้เดี๋ยวเซ็นเซอร์ นี่ มาดีวะ มาดีวะ คิดว่ากลัวเหรอ เป็นแค่ลาเต้แท้ๆ นี่ เฮ้ย อ๋อ เฮ้ย ทำไมมันบินแปลกๆวะ งงมาก เครื่องบินอะไรบินแบบนี้ มันทิ้งระเบิดไม่เข้า ในมือถือเพราะคอมมันกากมาก เพื่อคลิปที่มีคุณภาพ หย่อนไข่เลย เฮ้ย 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 เกือบ พอดีช่วงนี้เน็ตบ้านไม่ค่อยดี ไมค์ก็เบามาก เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้โอ รถถังเชอร์แมนมาทำอะไรนี้คนเดียววะ เชอร์แมนเจอระเบิด เรียบร้อย แต่ไม่ตาย บังไซ ดีใจที่ฉันมองเธอให้คุณเกิดใหม่ รถถัง แต่ไม่เห็นมีถังแบก เพราะมันเท่ดี ตึง เราจะไปบุก มากันกัน เหี้ย ติด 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 มันสลับตำแหน่งยาก เออ ไปใกล้ เอ้ย พอดีไม่ได้พกเพื่อนมาด้วย สลับตำแหน่งยาก เออ เรียบร้อย อ้าว ไม่เป็นไรเลย เฮ้ย แย่ ยิงมัน อื้อหือ วิ่งสิวะ รออะไร ใครจะอยู่ก็อยู่แล้ว กูไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว หนีดิวะ อยู่ก็ตาย หนา บุญหนา เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย เอ้ย รถถังที่ชอบ มันไม่ใช่รถถัง เออ แต่มันก็รถถังจริงๆ มันแบกถัง แต่นี่เป็นถังระเบิด เฮ้ย เอ้ย เย้ ลงได้แล้ว เราต้องขับดีๆ อย่างมี บุ้ม อีกคันหนึ่งรอดว่ะ อะไรวะ คันนี้มันเท่ดี แล้วก็แรง เฮ้ย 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 โย เฮ้ย โย คันนี้สับเปลี่ยนตำแหน่งง่าย เอ้ย รู้หรือเปล่า เพื่อนที่ดีต้องทำอะไร เพื่อนที่ดีเขาต้องทำแบบนี้เว้ย แหลกเป็นขี้เลย นั่งที่นั่งคนขับ โอ้ วิ่งดิวะ รออะไร รอคนมาตัดริบบิ้นเหรอ ครับ เดี๋ยวนะ รถถังคันเมื่อกี้มัน KV2 นี่หว่า Fire Fire โอ้ ไม่นะ ไม่ต้องห่วง อย่างน้อยเอ็งก็อยู่ในความทรงจำเรานะเว้ย ไปบุกเยอรมันกัน เบรก เบรก เฮ้ย บอกว่าหยุดไงวะ เฮ้ย หยุดรถถังก่อน โอ้ อยู่ๆ ก็ใช้สวารูโดได้ มาเดี๋ยวผมขับ รู้สึกใจไม่ค่อยดีเลยว่ะ ได้ยินเสียงนี้เมื่อไหร่ใจแหว่วตลอดเลย เอาเป็นว่าหน้าที่ก็ต้องเป็นหน้าที่ เราจะขับต่อไป เฮ้ย จุดเสกรถถังแต่เผอิญเน็ต เอ้ย เฮ้ย ถ้ายังมีเท้านะ โล่นี้ทำมาจากพลาสติกเวอร์ชั่นเกรด F เลยนะเว้ย พลาสติกเคลือบอลูมิเนียมปลอม ส่วนกระจกทำมาจากเศษแก้ว เย้ รถฟรี มันจะทิ้งรถถังว่ะ เมื่อกี้มันยิงรถ มันระเบิดรถถังตัวเอง เย้ ถึงแล้ว เอารถถังเลย เดี๋ยวรีโหลดกระสุนก่อน ถือโล่ไว้ด้วย กันโดนสอย เฮ้ย หมุน Fire! ก้อนอะไรพุ่งวะเมื่อกี้ เฮ้ย วิ่ง วิ่ง จะขับแทนใช่ไหม ลางไม่ดีอีกแล้ว ฟ้ามีตา ฟ้ามีตา สุดที่เรามี ย้ำที่เรามี ถือโล่ด้วย เฮ้ย ถือว่าดูดีใช้ได้ ขับไป รถมีไว้ขับ เราก็ต้องขับต่อไป ขับต่อไป โอ้ สิ่งมหัศจรรย์ ท่อนเหล็กบินได้ สิ่งมหัศจรรย์ เรารักกันดีกว่า ทุกครั้งที่นั่งรถถังต้องถือโล่ ไม่เชื่อมั่นในเกราะรถถัง โอ้ ไม่นะ Fire!
Fire! เงียบ Fire! ไม่ยิงใครแต่ยิงพวกเดียวกันเอง Fire! อะไรเพื่อน แป๊บเด็ดครับ Bro, what the F? เฮ้ย เสียงแห่งความชั่วร้าย Fire! Fire! โอ้ ไม่นะ ป้อมปืนกุดแล้ว น้อย Fire! อุ้ย ขวางทำพรือ อุ้ย ขวางทำพรือ Fire! ถ้าผมตายนะ คลิปนี้จะจบทันที แต่ก่อนหน้านี้ไม่นับ เฮ้ย ขับรถดีกว่า ขวางสิวะ นี่เป็นคนขี้ ฟ้ามีตา อู้ ฟ้ามีตาอีกแล้ว เอ้ย แต่เดี๋ยวนะ โล่ฉันหายไปไหน โล่แตก เออ โล่แตก แล้วอย่างนี้ฉันจะปลอดภัยได้อย่างไร ไม่เป็นไร เราเป็นคนหัวเหลี่ยม เราเหลี่ยมเพื่อนได้เสมอ จังหวะนี้แหละ เล็งไว้ รอมันปีนขึ้น Yes. เอ้ย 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 No, no, no. หยุดการกระทำของเจ้าเดี๋ยวนี้ เอ้ย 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 Stop, stop. ยังดีเราบุญหนา ยังดีเราบุญหนา โอ้ เกือบจบไม่สวยแล้วเมื่อกี้ โล่ก็พังอีก ชีวิตนี้เราคงไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนดูเยอะๆ ด้วย